สวัสดีค่ะ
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 ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ถือเป็นฤกษ์งามยามดีมากๆเลยนะคะ ได้ลูกค้านะคะ VIP ของเรานะคะ คือคุณหญิงแล้วก็ทางครอบครัวนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าอยู่จังหวัดอะไรคะ
นครศรีธรรมราชค่ะ
โอ้โหทางใต้เลยนะคะทำไมถึงตัดสินใจซื้อรถที่นี่
ค่ะ
แล้วก็ลูกค้ามีจองออนไลน์ด้วย
ใช่ค่ะจองผ่านเว็บไซต์มาค่ะ
เว็บไซต์ดูจากสื่อไหนคะ
จากเพจดูในเฟซบุ๊กค่ะดูผ่านเฟซบุ๊กค่ะ
Facebook จากน้องจองก็ตั้งแต่น้องแอดมินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แอดมินให้ข้อมูลดีไหมคะลูกค้า
แอดมินค่อนข้างที่จะตอบคำถามดีค่ะแล้วก็น้องแนะนำดีมากเลยค่ะแล้วก็แบบให้ความช่วยเหลือดีค่ะ
ดีเหรอคะ โอ้โห อื้อหือแอดมินได้ฟังคงแก้มปริเลยนะคะงานนี้
ค่ะ ค่ะแอดมินดีจริงๆค่ะ
ค่ะ โอเค แล้วก็วันนี้ แล้วก็ไฟแนนซ์นะคะ เป็นแบบผ่านรวดเร็วไหมคะ
เร็วมากเลยค่ะเร็วแบบว่าง่ายมากคือคิดว่าเออซื้อรถราคาเป็นล้านนี่คือง่ายขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือดีมากเลยค่ะ
อ๋อ โอเค ค่ะ แล้วก็จะไฟแนนซ์จัดผ่านรวดเร็วนะคะ แล้วก็
ใช่ค่ะ
วันนี้ได้มีโอกาสมาเห็นรถตัวจริงนะคะ
ค่ะ
เป็นวันแรกเลย
ใช่ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่าไม่ผิดหวังนะคะ
ค่ะ
ก็จากการที่แบบว่าก็หาข้อมูลอยู่นานเหมือนกันค่ะแล้วก็มาจบที่นี่นะคะแล้วมีความรู้สึกว่าเรามั่นใจค่ะเพราะว่าดูจากสภาพรถแล้วคือถูกใจค่ะถูกใจมากๆเลยค่ะ
ค่ะ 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 ของแถมแล้วก็การบริการของพนักงาน แล้วก็ทางเจ้าของเป็นยังไงบ้างคะ
คือที่นี่นะคะจากที่ได้มาสัมผัสนะคะก็คือว่ารู้สึกว่าที่เนี่ยค่ะเป็นกันเองมากแล้วก็
ค่ะ
มีโพรโมชันให้ลูกค้าเยอะมากแล้วก็ค่อนข้างที่จะช่วยเหลือลูกค้าได้ดีค่ะแล้วก็
ค่ะ
คือประทับใจค่ะ
ค่ะโอ้ได้ตั๋วมาฟรีด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะแบบให้แบบจุใจมากเลยค่ะของแถมประทับใจมากๆเลยค่ะ
อา น้ำมันเต็มถัง
ใช่น้ำมันเต็มถังด้วยให้ตั๋วเดินทางมารับรถอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ยังมีแบบช่วยผ่อนให้ด้วยค่ะดีมากเลยค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะก็ทางปุ้ยนะคะก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการรีวิววันนี้เนาะค่ะแล้วก็ขอให้รถคันนี้นะคะก็เป็นน้องที่รับทรัพย์นะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นำแต่สิ่งดีๆสิ่งที่เป็นสิริมงคลมาสู่คุณลูกค้านะคะค่ะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ